เนี่ยหย่อนมาก คือเราตั้งจนเนี้ยตึงแล้วนะฮะแต่ สายพานยังหย่อนอยู่ ปลด ปลดน็อตก้านให้รวมกัน ลงไปแล้วนะ ลงไปแล้ว ทำได้ยังโอ้ได้แล้ว ถ้าเด <laughs> แตกมาแล้วนะครับดูดิ ร้อยหกสิบ เบอร์ ไซส์หนึ่งพัน สิบสองจุดห้า x หนึ่งพัน แอล เอ คล้องวงใหญ่ก่อน แก้ได้แล้ว ของคอมเพรสเซอร์โอเคได้แล้ว ตัวนี้ตัวตั้งโซ่ตึงนะฮะ จะดึงขึ้นแบบนี้ หมุนให้ชิดนะแต่อย่า อย่าแน่น เช็คความตึง ได้แล้วเนี่ยแค่นี้ แล้วก็ล็อกให้แน่น โอเคล็อกแน่นแล้ว ฮะ ทำเสร็จแล้วไง ใช่ เปิดแอร์